เฮียนที่สุดเหรอคะก็น่าจะเป็น
เฮี้ยนสัปดาห์นี้พบกับ
สถานที่ถ่ายทำที่เป็นบ้านทรงไทยมองไปบนขือข้างบนเนี่ยมีคน เป็นผู้ชายผิวดำๆนุ่งโจงกระเบนสีแดงนั่ง มอง อย่างเงี้ยเอาที่ว่านะถ้าเจอเจอเองนี่คงแบบ ช็อกแน่ ช็อกแน่ทำอะไรไม่ถูกเลยเขาก็แบบเขาก็ตกใจแล้วเขาก็รีบวิ่งลงมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาเล่าให้แบบทุกคนฟังอะไรอย่างเงี้ย
อา
แล้วก็ไม่กล้าขึ้นไปอีกเลย
อ๋อ จุดไหนที่เขาเจอกันบ่อยๆค่ะ
จะมีตรงจุดนี้นะฮะที่เขาที่เขาเห็นกันแล้วก็จะมีตรงต้นตรงต้นไม้ที่เราเดินข้ามผ่านมาเมื่อกี้แต่ตรงช่วงโค้งเมื่อกี้
อืม ค่ะ
นึกออกปะ แต่ตอนเนี้ยจุดที่พี่เจอเนี่ยที่วันที่มาที่มาถ่ายรูปคือจุดนี้บนหัวนี่
ค่ะ แล้วก็ตรงจุดนี้เป็นจุดที่คนพบเห็นเยอะ
แต่เรา ใช่ผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่ง
ที่สุด อา
อ่า
นี่คือที่สุดแล้ว
ที่เรายืนกันอยู่ตรงเนี้ยนี่ที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เรายืนอยู่เนี่ย
ตรงนี้เลย
อ่าตรงนี้ฮะ
ไม่ต้องไปยืนใกล้ที่เขาก็ได้นะ
อ่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับ
อา อ๋อ ยังมีต่ออีกเหรอ?
เรา โอ้โหกว้างขวางมากครับ
ทุกคืนวันศุกร์ สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป Hit Station หกสิบหก